ก็วะ
อ่ะ
พื้นก้นหลุมเอียงก็
เดี๋ยวนั่นได้พอนั่นเอาทรายยัด
ไอ้ตัวเล็กสูง
อ่ะ สองคน
ตัวเล็ก
เอา
วะ
ป่ารับ
เอา
ดันดันดัน
เอา ลงตั้ง
เอา เลี้ยง
เอา
ไปเอาขึ้น
ใหญ่เข้าไป
เข้าไป
เอา
เข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยเอา
ดันเข้ามา
เอา
ดันเข้ามา
เฮ้ยหนึ่งสอง
มันขามปากหลุม
ขำปาก เฮ้ยขำมาก่อนนะ
ต้องถอยหลังไปหน่อยอ่ะต้องถอยหลังไปหน่อย
มันขามปาก นี่ไม่ได้เอากระดาน
ติดตีนมันนะ
อย่าทิ้งนะ
อ้าว
อีก
อ้าว
อีก
เอา เอา
เฮ้ย
เอา
ดันเฮ้ย
ดัน ดัน
ดันไปเลย
เสียมือเอา
อย่าทิ้งกันนะ
อ้าว
มันติดตีนมันติดตีน
เอา ตีใครหน่อย
ไม่ตายเอาเอาดันเลยทีเดียว
อย่าทิ้งกันนะ
เอาหนึ่งเอาดันไปให้ติดเตะติดเตะดันไปดัน
ระวังระวังล้มระวังล้ม
ของไว้
เอาให้ติดเตะก่อน
โอ้โห
ต่อบ่าครับ
เอาไม้ค้ำอ่ะ
เตะก่อน
ดึงเสียงไปเลยดึงเสียงไปเลย
ไม้ค้ำอ่ะ
ไอ้ตรงไว้ก่อน
เฮ้ย
เอา
ไอ้ตรงไว้ก่อน
อีกหน่อยติดกระดานหน่อย
อย่าไงยังไงเพชร
เฮ้ย
ให้นะไปก่อน
เอาละเอาละเอาละ
ได้แล้วพี่
ตีนไงตีนไหนนั่น
เอาเลย
ติดตีนต้องถอยหลังไปหน่อย
คัดมาเนี่ย
เอาเสียมคัดอ่ะ
ผมเอาเสาคัด
เอาอะไรคัดมา
เอาเสียมมันนั้นคัดไปเลย
เดี๋ยวผมเอาเสาคัดให้
อ่ะ
เอาไปนะ
โอเค
โอ้ยเหี้ยเต็มเล่น
จริง ฟาดพื้นหน่อยฟาดพื้นหน่อย
เต็มเล่นเลย
ฟาดพื้นหน่อย โอ้โหนี่ของแท้
ต่อจะตั้งนะ
หรือมันเตี้ยดิไง
หนัก
นะ
อ้าว โอเคเอาข้างนอกมา
หรือมันเตี้ยเลยก็พาไปใหญ่เลย
หนาวละ
เอาป่ะ
เดี๋ยว
เข้าไปหน่อยป่ะ
ปลายเนี่ยต้องเข้า
หน่อยป่ะเดี๋ยวนะ
เกือบเข้าอะเนี่ย พอดีอะเนี่ย
หน่อยพี่ใหม่เอามาหน่อย เอาไป โอ้หัก เอา เอาอีก
ไหนอีกหน่อยเข้าเลยนะ
สูงไหมอ่ะสูงไม่ได้หรอ
พอดีอ่ะนิดนึงอ่ะ
โอ้โหมันติดกระดานแน่น่ะ
เออติดกระดานน่ะ
ไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวเราเข้าทางนี้
อ่า
ติดไว้หลัง
อะไรเดี๋ยวทิ้ง ไอ้นี่ล้มตายห่า
ปัญหาไม่ต้องย่าง ติดตรงในอยู่นะ
นิดนึงจะเข้าน่ะ
เสานี่เข้าในไม่ได้นะ
ไม่มันเนี่ยมันเฉียงเงี้ยขดันตีนมาทางนี้ได้ไหม
เสานี่เข้าในไม่ได้นะ
ถ้าไม่ได้ก็เข้า
ก็เอาให้พอดีนี่ก็ได้นะปี
เอาดีปากตัวนี้ก็ได้
พอดีปากตัวนี้ก็ได้ให้รับสองตัวก็ได้ไม่เป็นไร
เข้าในติดตรงในนะ
ให้ครึ่งเสก็ได้ให้เข้าไปหน่อย
เออได้ครึ่งเลยได้
ครึ่งเสช่วยหน่อย
เอานะ เดี๋ยวนะ
อ่ะ
อ่ะ
โอเค
นิดนึงอ่ะ
เอาวะ
มา
เบา
อ่ะโอเคเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
โอ้ยพอดีเนี่ย
นั่นแหละ
เออ
เนี่ยได้
ต้องไปตรงนี้ไปหน่อย
พอดีแผ่นนี้เลย
เนี่ยต้องมาทางนี้หน่อยนะ
ไม่คัดกลับได้
แล้วก็อยู่เฉย
เดี๋ยวคัดกลับไง
แม่ให้ไปทางนี้หน่อยป่ะ
กันอยู่เฉยกัน
โอเค
เราต้องเอาอันนี้บนก่อนเลย อยู่เฉยกัน
ก็นั่งร้านมาตั้งนี่
นี่ไงต้องร้านตั้งก่อน
ตั้งร้านตั้งนี่
ตัวเล็กจับไว้ได้เก่ง
ร้านตั้งร้านนะ
โอ้ย
อย่าทิ้งอ่ะ
ดีนะเดินมาตีนเปล่าเมื่อกี้ นะ
ต้องตั้งร้าน
จับไว้ก่อนนะ
ติดบนกันเลย
เรารับเสในใช่ไหม
ตั้งร้านจ่อบนกันเลย
อ่ะเราตั้งร้านไป
อ่าพี่ใหญ่ รับเสในใช่ไหมล่ะ
ลุกยืนไปปัดไปแค่ได้ไหม
เฮ้ยตัวเล็กมันพยาเขาอยู่เว้ย
ตั้งร้านจ่อบนเลย
นั่นไง
อย่าไปเล่นนะ
รับเสในใช่ไหมล่ะ
มึงช่วยไม่ได้เลย
เอานั่งร้านไปช่วยก่อน นั่นแหละตรงไปเลยตรงไปหลังลุกอ่ะ
มีเรื่องยังไง มีเรื่องยังไง บอกเขาทำใจไว้
เดี๋ยวตรงนี้
แรกนี่เลยระวัง
เบียร์วิ่งเบียร์วิ่ง
อ่ะ ลุกเดินไปนู้นหน่อยไปอีกลุกเดินไปอีก
เบียร์ไปเลยเนี่ยมัน
พอ
ยังไม่ได้พานั่นได้พาเสาได้พี่ใหญ่
ช่วยประคองหน่อย
โดนไหม บอกแล้ว
โอ้โห